สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ พบกับฟ้าใสไรเดอร์นะครับ ก่อนชมคลิปเช่นเคยนะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์ กดแชร์นะครับ ทั้งทางเพจฟ้าใสไรเดอร์นะครับ ทาง Facebook แล้วก็ YouTube ฟ้าใสไรเดอร์นะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชม แล้วก็ยอดผู้ติดตามก็ยิ่งเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ เพิ่มขึ้นทุกวันนะครับ ผมเองก็ ชื่นใจนะครับ แล้วก็มีกำลังใจในการที่จะทำคลิปนะครับ แล้วก็นำมอเตอร์ไซค์สวยๆมาให้ท่านผู้ชมได้ติดตามรับชมกันรวมถึงจับจองกันเป็นเจ้าของ ใครที่สนใจนะครับ มอเตอร์ไซค์อยากจะขาย ก็รับซื้อนะครับ หรือ ใครที่สนใจอยากจะซื้อ ผมก็มีขายเหมือนกันนะครับ ซึ่งวันนี้มีอยู่ด้วยกัน 4 คันนะครับ ที่เป็นรถมอเตอร์ไซค์นะครับวันๆในยุค 90 ที่เข้ามาใหม่มีอยู่ด้วยกัน 4 คัน เดี๋ยวผมจะพาไปชมรายละเอียดกันว่า แต่ละคันสวยงามอย่างไรแล้วก็ราคาเป็นอย่างไรนะครับ โอเค เดี๋ยวมาดูกันใกล้ๆเลยครับ ไปเริ่ม คันแรกกันเลยดีกว่านะครับ สำหรับคันนี้ ได้มาสักประมาณเกือบเดือนแล้วแหละ แล้วก็ อยู่ระหว่างการเก็บงานนะครับ ถามว่าทำไมถึงเก็บนาน เพราะว่า มีล้ออะไหล่ด้วยนะครับ แล้วก็ เอาไปสวิงอาร์มไปทำสีใหม่นะครับ เดิมสวิงอาร์มมาเป็นสีเขียวนะครับสำหรับคันนี้ แล้วก็ ใส่ปั๊ม เบิกปั๊มเดิมใส่นะครับ ทั้งหน้าทั้งหลัง นะครับ แล้วก็ทั้งบนทั้งล่างนะครับ แล้วก็เบิกหลายตัวอยู่เหมือนกัน นะก็ตอนนี้เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับวิกเตอร์คันนี้ นะครับ ตอนนี้ผมขอเปิดราคาแบบเบาๆนะครับ ใครที่สนใจผมว่าเอาไปขายต่อได้เลยนะครับสำหรับ ราคาวิกเตอร์คันนี้เนี่ยผมขอเปิด 35,500 บาทนะครับ เดิมผมเปิดไปที่ 39,000 นะครับ แต่อย่างที่บอกว่าจริงๆแล้ว น่าจะต้องเพิ่มด้วยซ้ำนะครับ เพราะว่าเอาไปเก็บงานหลายอย่างอยู่เหมือนกัน แต่ว่าเพื่อ เขาเรียกว่า เพื่อ ให้คนที่สนใจนะครับ อยากจะได้วิกเตอร์จริงๆ เอาไปใช้งานจริงๆ ก็วันนี้ขอลดราคาขออนุญาตราคานี้ งดต่อรองนะครับ อย่างที่ผมบอกไปก็คือเนี่ยชุดปั๊มนะครับ ก็เบิกมาใหม่ แล้วก็ตัวสวิงอาร์มเดิมมาสีเขียวเลยนะครับ อันนี้ก็เอาไปยิงทรายก็เป็นสีแบบมีเนียมเรียบร้อยแล้วนะครับ ส่วนตัวพักเท้านะครับตัวพักเท้าตัวนี้เอาไปปัดเงาใหม่นะครับ นะก็เป็นของ ดำคลองเตยนะครับ ตัวพักเท้าชุดกระทุ้งเป็นของนิชชินนะครับ สายน้ำมันก็เบิกใหม่นะครับ ปลายท่อสวยงามนะครับ ปลายท่อนี่เงาเลยแหละ นะครับ ชุดสีเนี่ยโดยรวมแล้วผมว่าน่าจะสักประมาณ 90% ได้สำหรับวิกเตอร์คันนี้ ตัวนี้เป็นวิกเตอร์ M นะครับ มีกล่องนะครับ เป็นกล่องเล็ก นะเสื้อ 1855 นะครับ เสื้อ 855 คาบูก็เป็นคาบูแท้นะครับคาบูกลมแท้มีรหัสถูกต้องนะครับคันนี้เป็น กองเปลือยนะครับไม่มีกรองอากาศนะครับสายน้ำมันเปลี่ยนใหม่อันนี้แหละที่เก็บงานไปนะครับไล่ระบบน้ำใหม่นะหม้อน้ำมีเนียมอยู่แล้วนะครับสำหรับรถคันนี้ ชุดสีก็โอเคอะสวยนะครับส่วนด้านหน้าปั๊มหน้าเปลี่ยนใหม่นะครับตัวนี้เบิกใหม่ นะครับแล้วก็จานก็ใส่เป็นจาน5รูมานะครับ เดิมก็ สภาพไม่ได้อย่างนี้นะครับก็คือเก็บงานไปหลายจุดอยู่เหมือนกัน นะครับมาดูฝั่งนี้กันนิดนึง ผมว่าคุ้มนะครับสำหรับราคานี้ คือพ่อค้าซื้อไปทำราคาต่อได้เลยนะครับ รถค่อนข้างสวยเลยแหละนะครับเดี๋ยวฟังเสียงกันนิดนึงว่า เป็นอย่างไรนะครับสำหรับวิกเตอร์คันนี้ระบบไฟทุกอย่างใช้งานได้ครบหมดนะครับแบตเตอรี่เต็ม นะ สตาร์ทง่ายเลยครับเสียงใสกิ้งเลย เสียงใสมาก วัดรอบนะครับ ใช้งานได้ปกติหมดทุกอย่างเลย ไฟเลี้ยว ไฟหน้าไฟสูงไฟต่ำแต่ ครบหมด เก็บงานหมดเรียบร้อยแล้วครับ ไม่ต้องห่วงนะครับเอาไปก็ใช้งานได้เลยเสียงใสมากๆสำหรับวิกเตอร์คันนี้ เอกสารครบภาษีขาดแต่ว่ายังไม่เกินนะครับ ภาษีถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะประมาณปี 63 นะครับเอกสารครบภาษีขาดแต่ยังไม่เกินราคา 33,500 บาทงดต่อรองนะครับแล้วก็ยังไม่รวมค่าส่งนะครับใครที่มาเอาเองก็ไม่ต้องออกค่าส่งนะครับ อ่ะขออนุญาตผ่านวิกเตอร์คันนี้ วิกเตอร์ M กล่องเล็กนะครับ มาถึงคันนี้นะครับก็เป็น TZR ชุดสีใหม่ทำสีใหม่ นะครับสวยเลยแหละเครื่องดีครับพิสูจน์มาแล้วไปลองมาแล้ว นะครับแล้วก็ในส่วนของตัวเอกสารครบหมดเลยแต่ว่าภาษีขาดเกินนะครับ TZR คันนี้ผมเปิดราคาอยู่ที่ 29,000 บาทนะครับ 29,000 บาท ได้ยินเสียงวาล์วใช่ไหมครับ เดี๋ยวสตาร์ทนะครับสตาร์ทให้ฟังเสียงกันเลย ระบบวาล์วใช้งานได้ปกติหมด เครื่องเงียบมากเครื่องเงียบเลยแหละ เครื่องแน่นเงียบ แวดแวดเลยครับ ระบบไฟทุกอย่างใช้งานได้ครบหมดนะครับไม่ต้องห่วง ใช้งานได้ครบหมดเลยไฟลงไฟเลี้ยวไฟหน้า ไฟท้ายทุกอย่างใช้งานได้ครบหมด เก็บงานมาเรียบร้อยแล้วนะครับ เป็นรถจดทะเบียนปี 37 นะครับสำหรับ TZR คันนี้ เดิมเนี่ยเป็นท้ายโดนัทนะครับแต่ว่าเจ้าของแปลงเป็นแบบใส่ท้ายเป็ดมานะครับก็สวยเลยแหละ นะครับ สวยเลยป้ายก็เป็นป้ายรุ่นเก่านะครับ ล้อก็เป็นของซูเปอร์แดกครับหน้าหลัง 17 17 เครื่องตัวหนึ่งนะครับเครื่องตัวแรกระบบวาล์ว ทุกอย่างสมบูรณ์หมดนะครับ ทุกอย่างสมบูรณ์หมดนะครับ นี่ ใครที่สนใจนะครับราคา 29,000 บาทชุดสีใหม่ชุดสีทำสีใหม่ครับ ตัวกระบอกโช้คก็ยังสวยๆอยู่นะครับปัดเงามานะครับซีลโช้คแห้งนะครับซีลโช้คแห้งหมดเลยไม่มีรั่ว ฝากไว้ด้วยนะครับโครงยังสวยครับสวิงอาร์มยังสวย ให้ดูฝั่งนี้ก่อน อุปกรณ์เดิมทุกอย่างมีครบหมดเลย นะครับก็บางโซ่อะไรก็มีหมด กระจกมองหลังก็มีนะครับมีครบหมดเลยสวิตช์ประกับสวิตช์เดิม นี่ พยายามให้ดูรายละเอียดประมาณนี้นะครับอ่ะราคา 29,000 บาทมันคือสุดยอดของรถมอเตอร์ไซค์ 150 cc ของ Yamaha นะครับระบบวาล์ว YPVS วาล์วเปิดโลกเปลี่ยนนะครับ TZR ใครสนใจก็ติดต่อมาได้นะครับนะคันต่อไป ต้องบอกว่า แหมหล่อทั้งคู่เป็นรถบิ้วใหม่ทั้งคู่แต่ว่า ในความใหม่ก็มีใหม่ ใหม่แบบเก่าแล้วนะครับกับใหม่ที่เพิ่งบิ้วเสร็จนะครับมาที่คันแรกเลยนะครับสำหรับคันนี้ก็เป็น NSR Pro Arm ราคานะครับ ผมเคยได้มีการรีวิวไปคลิปก่อนหน้านี้แล้วนะครับสำหรับ N Pro คันนี้ชุดสีทำใหม่นะครับชุดสีทำสีใหม่แล้วก็ของแต่งก็มีในส่วนของตัวปั๊มบนนะครับ Brembo โคมไฟสเตลเล่แท้นะครับยังสวยอยู่บางไม้เบิกใหม่นะครับก็มีรอยนิดๆหน่อยๆนะครับกระจกเบิกใหม่ฝั่งนี้ก็เป็นก้านคลัสที่แบบสวยๆเลยนะครับเกียร์โยง นะครับโซ่สเตอร์อะไรทุกอย่างอยู่ครบหมดป้ายทะเบียนกรุงเทพ ท่อโอ๊ตนะครับเป็นท่อเลดนะฝั่งนี้ก็เป็นเกียร์โยงเนี่ยครับของหนุ่ยเลสซิ่งนะครับ อื่นๆตำหนิก็จะมีเล็กๆน้อยๆนะครับทั่วๆไปเพราะว่าเป็นรถบิ้วมาได้สักระยะหนึ่งแล้ว สำหรับ N Pro คันนี้มาฟังเสียงกันหน่อยว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ นี่ ไม่ต้องโชคเลยนะครับ ปิดก๊อกน้ำมันไว้แน่เลยนะเดี๋ยวขออนุญาตเปิดก๊อกน้ำมันก่อนนะครับ สตาร์ทง่ายมากเลยไม่ต้องโช้คด้วยครับ เครื่องเงียบกริบเลย ซื้อเอาไปใช้งานคุ้มมาก รอๆเลยครับ ราคา 65,000 บาทนะครับ 65,000 บาทเอกสารครบภาษีเต็ม ยางใหม่นะครับดูโล่หน้าหลัง หลัง 120/70 หน้า 90/80 นะครับ อุปกรณ์ของเดิมทุกอย่างอยู่ครบหมดนะครับการตกก็มี ถังน้ำมันก็สวย นะครับ ประมาณนี้ ใครที่สนใจนะครับราคา 65,000 บาท รถแบบสภาพพร้อมใช้งานนะครับเอาไปไม่ต้องทำอะไรเพิ่มเลยเติมน้ำมันขี่อย่างเดียวเลยนะครับ ตำหนิเนี่ยสำหรับคันนี้เนี่ยก็มีโคมด้านหน้านะครับแตกลายงาแทบจะมองสังเกตไม่เห็นแต่ว่าก็ต้องบอกไว้นะครับมันก็เป็นโคมไฟแท้ที่ติดรถมานะครับแต่สภาพถ้าผมถ่ายเนี่ยแทบจะมองอะไรไม่เห็นเลยนะครับมองตำหนิไม่เห็นเลยแต่ก็ต้องบอกไว้เพราะว่า คือถ้าดูจากตาเนี่ยจะมองเห็นนะครับแต่ถ้ากล้องอาจจะไม่เห็นแล้วก็มีตรงนี้นะครับก็คือเป็นคล้ายๆแบบ ตัวแลกเกอร์ที่เคลือบ มาอันนี้เนี่ยนะครับให้เห็นชัดๆนะครับ นิดหน่อยนะครับเป็นนิดหน่อยเหมือนกับว่าเวลาล้างครับใช้แบบ อัดฉีดแรงดันสูงครับมันก็จะหลุดของผมก็หลุดเหมือนกัน ฉีดเข้าไปที่โครงนี่หลุดเลยนะครับอันนี้ต้องแจ้งไว้ส่วนฝั่งนี้สวยๆเลยนะครับไม่มีตำหนิอะไรมีแต่ฝั่งนั้น นะครับชุดโซ่สเตอร์ยังสวยนะครับ เฟืองตั้งโซ่เต็มนะครับ เฟืองตั้งโซ่ใหม่เลยแหละนะครับอ๋อแล้วก็ตำหนิในส่วนของตัวล้อแม็กนะครับก็จะมีแบบรอยกระเทาะแบบนี้นะครับนี่บอกไว้ก่อนนะครับก็เป็นรอยที่แบบว่าอาจจะไปโดนหินโดนอะไรนะครับแล้วก็โดนแบบนี่นะครับ นี่แหละนอกนั้นสวยหมดเลยนะครับแทบจะไม่มีตำหนิเลยนะครับตำหนิก็มีอยู่เท่านี้นะครับตามที่ได้แจ้งไปส่วนเครื่องไม่ต้องห่วงนะครับเครื่องดีมากๆอ่ะราคา 65,000 บาทนะครับเอกสารครบภาษีเต็ม ฝากไว้ด้วยนะครับ มาถึงคันต่อไป อันนี้เป็นรถของช่างวิรัตนะครับทำเสร็จแล้วแล้วก็เอามาส่งนะครับเมื่อวานพอดีฝนตกด้วยแล้วก็ไปส่งรถที่ชลบุรีมาก็เลยยังไม่ได้มีการรีวิววันนี้จะมารีวิวให้ดูนะครับเปิดราคาอยู่ที่ 79,000 บาทนะครับเอกสารครบภาษียังไม่ขาด ขาดแต่ยังไม่เกินนะครับโทษทีนะครับรอๆเลยด้านหน้าปั๊มนิชชิน4 pot นะครับ สวยเลย ชุดสีใหม่คือเอาง่ายๆว่ารถคันนี้ เป็นรถบิ้วใหม่ทั้งคันนะครับบิ้วใหม่ทั้งคัน สภาพนี่สวยมากๆรายละเอียดไปดูหน้าเพจได้เลยว่ารถคันนี้ทำอะไรไปบ้างนะครับท่อเลดโอ๊ตนะครับเกียร์โยงของหนุ่ยเลสซิ่ง โคมหน้า เบิกใหม่บังไม้เบิกใหม่กระจกเบิกใหม่ นะครับก้านเบรกก้านคลัตช์เบิกใหม่ปั๊ม เบิกใหม่ตัวแผงคอชุบ สวยงามตัวนี้บิ้วใหม่นะครับโฟมเปลี่ยนใหม่ สวยหมดนะครับแล้วก็ กิโลนี่คือเนี่ยที่ช่างแก test มาก็อยู่ที่ประมาณแค่70โลเอง นะครับอันนี้คือทำมาให้แล้ว นะครับ เกียร์โยงฝั่งนี้ ตัวสวิงอาร์มยิงทรายนะครับตัวนี้ก็ซิงค์มานี่ นะครับโซ่สเตอร์กับโซ่นี่เป็นรุ่นพิเศษนิดนึงนะครับเส้นจะเล็กลงมานะครับแบบสวยเลยแหละ นะครับก็ถือว่าเป็นรถบิวใหม่ทั้งคันที่ค่อนข้างสภาพค่อนข้างสมบูรณ์นะครับเปิดราคาอยู่ที่ 79,000 บาทนะครับราคานี้ ยังไม่รวมโอนยังไม่รวมส่งนะครับท่านใดที่สนใจนะครับดูรายละเอียดที่หน้าเพจ Facebook ได้เลยนะครับที่หน้าเพจนะผมจะมีโพสต์ขายรถคันนี้อยู่ราคา 79,000 นะครับอยากทราบรายละเอียดว่ารถคันนี้ทำอะไรไปบ้างเข้าไปดูรายละเอียดในนั้นได้เลยนะครับเบาะหุ้มใหม่นะครับตัวกันตกมีอยู่ครบหมดเลย แล้วก็ตัวนี่ นี่ก็ปัดเงาใหม่ชุบโครเมียมมานะครับตัวกระทุ้งตัวนี้เบิกใหม่นะครับใหม่ๆเลย ในส่วนของตัวเครื่องข้างในนี่คือบิ้วใหม่หมดเลยนะครับบิ้วใหม่หมดเลยรายละเอียดถามว่าอะไรบ้างโอ้วันนี้ พูดไปก็ไม่จบนะครับมันเยอะเดี๋ยวไปดูรายละเอียดหน้าเพจเอานะครับว่าทำอะไรไปบ้าง เสียงใสๆเลย รอบเดินเบาแบบเบาเบา หล่อๆเลยครับคันนี้ ต้องบอกว่ารถคันนี้ ไม่มีตำหนิเลยครับ เพราะว่ามันเป็นรถบิ้วใหม่นะครับต้องบอกว่าไม่มีตำหนิเลย เท่าที่ดูนี่คือถ้ามันมีผมก็จะบอกเนาะชุดสีแตกสีลอกสีหลุดแต่เท่าที่ดูแล้วมันไม่มีเลยครับมันไม่มีตำหนิเลย รอบเดินเบาเบาเบา เอาใครที่สนใจนะครับราคา 79,000 บาท เดี๋ยวผมเทสไฟให้ดูไหนๆก็ไหนๆละ รอบเดินเบาแกตั้งไว้เบาเกินไป เดี๋ยวต้องเอาขึ้นนิดนึง ดูไฟอะไรแล้วกันนะครับ ใช้งานได้ครบหมด นะครับ ใช้งานได้ครบหมดครับ ป้ายทะเบียนมีเล่มมีนะครับแต่ไม่ได้ใส่มา สวยๆเลยอ่ะใครที่สนใจตัวนี้ราคา 79,000 บาทนะครับ นี่ฝากไว้เลยนะครับรถมอเตอร์ไซค์ทั้ง4คันที่เข้ามาใหม่ในวันนี้นะครับสวยๆทั้งนั้นเลยอยากได้คันไหนก็ เลือกได้เลยนะครับสำหรับ N-Pro คันนี้คันแรกคันนี้ราคา 79,000 บาทเอกสารครบภาษี ขาดแต่ยังไม่เกินนะครับ รถบิ้วใหม่เพิ่งเสร็จเลยนะครับ ส่วนคันที่2 N-Pro คันนี้ราคา 65,000 บาทนะครับเอกสารครบ ภาษีเต็ม แล้วก็มีตำหนินิดหน่อยนะครับเพราะว่าเป็นรถบิ้วมาได้ สักระยะหนึ่งแล้วแต่สภาพโดยรวมถือว่าสวยสุดๆเลยแล้วแต่ใครจะเลือกแบบไหนส่วนคันนี้ ราคาตามเพื่อนไม่ทัน <laughs> นะครับแต่ความแรงนี่ไม่ต้องห่วงสำหรับ TZR YPVS วาล์วเปิดโลกเปลี่ยนนะครับรถจดทะเบียนปี 37 ท้ายโดนัทแต่ว่าแปลงเป็นท้ายเป็ดนะครับเครื่องสุดยอดเครื่องดีมากนะครับ ไปเทสมาเรียบร้อยแล้วนะครับส่วน Victor คันนี้ ราคาเบาๆ Victor M กล่องเล็กนะครับรถโคตรสวยเลยนะครับ ราคา 35,500 บาท งดต่อรองนะครับแล้วก็ยังไม่รวมส่งเอกสารครบภาษีขาดแต่ยังไม่เกินนะครับชุดโอนมีครบหมดเลยอ่ะก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับวันนี้ก็มีอยู่ด้วยกัน4คันโอ้ผมลืมไป ผมมี Air Blade อยู่คันหนึ่งรถคันนี้เพิ่งบิ้วเสร็จ ใครที่เล่น Air Blade อยู่ นะครับคันนี้ผมบิ้วใหม่ทั้งคันนะครับบิ้วใหม่ทุกชิ้นนะครับอะไรเบิกเกือบทั้งคันเลยถามว่าเบิกอะไรไปบ้างชุดที่มันเป็นชุดสีที่มันเป็นพลาสติกดำเบิกทั้งคันแบบเบิกแบบ 100% เลยนะครับแล้วก็ตัวชุดสีที่มันเป็นพลาสติกที่มันเป็นงานไฟเบอร์ก็คือเอาไปทำชุดสีใหม่นะครับแล้วก็ โคมไฟนะครับเบิกใหม่ นะครับ พวกนี้เบิกใหม่หมดเลยนะครับตัวพลาสติกพวกนี้โคมไฟ นะครับเบิกใหม่หมดนะครับแทบจะ มีแค่ตัวนี้แหละที่ว่าไปบิ้วใหม่นะครับนอกนั้นเบิกใหม่หมดเลยสำหรับ Air Blade คันนี้นะครับตัวโครงก็ตัวโครงพักเท้าสวิงอาร์มอ่ะ เดี๋ยวงานเบิกใหม่โช้คผมก็เบิกใหม่นะครับตัวโช้คเบิกใหม่ส่วนในตัวของงานที่เป็นงานยิงทรายนะครับก็จะมีตัวสวิงอาร์ม พักเท้านะครับตัวโครงเอา powder coat ทั้งหมดเลยนะครับล้อแม็ก powder coat แล้วก็ ตัวกันตกตัวนี้นะครับก็ทำ นะครับทำโดยเฮียชัยนะครับจัดให้นะครับฝั่งนี้ก็ ฝาเครื่องตัวนี้ก็ ทำมาเหมือนกันนะครับก็ให้เฮีย powder coat ให้สุดยอดงานสวยมากๆตัวนี้เปลี่ยนใหม่นะครับนี่เหมือนกับได้รถใหม่ป้ายแดงครับคันนี้ถามว่าจะขายราคาเท่าไหร่จริงๆผมตั้งใจจะบิ้วมาใช้นะครับเดี๋ยวจะต้องไปเปลี่ยนผ้าหุ้มเบาะให้ใหม่นะมันมีรอยเหมือน รอยจ้ำๆตรงนี้นะครับแล้วก็ไปปาดให้มันดูแบบคมๆหน่อยนะครับสำหรับ Air Blade คันนี้เนี่ย ผม ผมขายนะครับจริงๆแล้วก็เก็บถามว่าเก็บงานไปเยอะเหมือนกันไหมก็เก็บงานไปค่อนข้างที่จะเยอะเหมือนกันแต่ถ้าใครที่จะซื้อนะครับคันนี้ผมขาย 25,000 นะครับ 25,000 เอกสารมีเล่มเขียว นะครับเอกสารมีเล่มเขียว ตอนนี้ผมกำลังจะเอาไปจดทะเบียนใหม่อยู่นะครับซึ่งคือถ้าขายก่อนผมก็อาจจะเปลี่ยนชื่อให้เลยนะครับราคานี้ 25,000 ยังไม่รวมโอนนะครับสมมุติว่ามีใครสนใจอยากจะให้โอนเปลี่ยนชื่อให้ก็ผมก็จะเปลี่ยนให้เลยนะครับแล้วก็คิดเฉพาะค่าโอนพรบภาษี แล้วก็นั่นแหละนะครับค่าจดทะเบียนประมาณนี้นะครับสำหรับ Air Blade คันนี้ผมจะให้ฟังเสียงนิดนึงนะครับ ว่าเสียง Air Blade คันนี้เป็นอย่างไรนะครับ เครื่องนิ่มมาก รถบิ้วใหม่ทั้งคันครับ คันนี้ส่งบิ้วโดยร้านประจำนะครับ ร้านประจำผมเลย พวกนี้เบิกใหม่หมดเลยนะครับพวกโคมไฟพวกนี้เบิกใหม่หมดเลย เหมือนได้รถป้ายแดงอะเอาง่ายๆนะครับน็อตทุกตัวซิงค์ใหม่น็อตทุกตัวอย่างที่เห็นนะครับเหมือนน็อตแบบรถเพิ่งออกจากโรงงานเลยนะฮะ ดูน็อตดูน็อตดูสีน็อตก่อนน็อตทุกตัวครับ เก็บงานใหม่หมดเลยนะครับไม่มีน็อตเก่าเลยนะครับ แล้วก็ลายสติกเกอร์ตัวนี้นะครับติดแล้วไม่ได้พ่นทับนะครับกรณีถ้าเผื่อมันอยากเปลี่ยนลายเปลี่ยนอะไรก็คือลอกแล้วก็เปลี่ยนได้เลยนะครับนี่ สวยๆเลยสวยมาก อ่ะ Air Blade คันนี้นะครับราคา 25,000 บาทใครที่สนใจ นะครับ 25,000 บาทแล้วก็ใครที่จะเอาก็คือเดี๋ยวผมโอนให้ด้วยนะครับแต่ว่ายังไม่ได้รวมค่าโอนนะครับราคา 25,000 สาวก Air Blade นะครับลองดูแล้วกันนะครับราคานี้ไม่แพงแน่นอนเพราะว่ามันเป็นรถบิวใหม่ 100% ครับแล้วก็ชุดสีเบิกแท้ด้วยนะครับชุดสีเบิกแท้โรงงานของ Honda โดยตรงเลยนะครับ เบิกรายการเบิกนี่ต้องบอกว่าเกือบทั้งคันนะครับในส่วนของตัวเครื่อง เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องน้ำมันเฟืองท้ายอะไรหมดเรียบร้อยแล้วนะครับ ใครที่สนใจลองทักมานะจริงๆราคานี้ผมก็ขายแบบไม่ได้กำไรหรอกแต่ว่าอยากจะขายนะครับเพราะว่ารถเพิ่งทำเสร็จถ้าขายไม่ได้ก็เอาไว้ใช้เท่านั้นเองไม่ได้ซีเรียสเพราะว่ากำลังจะทำเรื่องโอนเป็นชื่อตัวเองนะขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับวันนี้ก็ มีทั้งหมด5คันนะตอนแรกบอกไป4คันจริงๆมีทั้งหมด5คันด้วยกันมีแต่คันแบบสวยๆเลยนะครับใครที่อยากจะได้มอเตอร์ไซค์วันๆในยุค 90 นะครับก็ติดต่อทักมาได้เลยนะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณแล้วก็สวัสดีครับ